ถ้าผมเอาช่องรถมาเล่นเกมหนึ่งคลิปจะเป็นยังไง เริ่มจากบอกคนดูก่อนเลยว่าผมเนี่ยโดนแบนช่องเกมไปและสร้างช่องใหม่ยอดวิวไม่กากมากแนะนำตัวก่อนผมชื่อบัฟริปเปอร์หล่อเท่ส่วนกิจการที่ผมทำก็อ่านแฮชแท็กก็น่าจะรู้นะอืมคือช่องเนี้ยมันเคยเป็นช่องเกมมาก่อนเว้ยแล้วจากนั้นผมก็มาทำช่องรถดูดิขนาด WUKONG ผมยังขับรถแง้นๆเลย
ริปเปอร์และริปเปอร์ขาย ไอดี Rov นะผมเป็นเพจซื้อขาย ไอดี Rov ของผมเองนะครับรับประกันไม่โกงแน่นอนเปิดผ่อนร้อยบาทแล้วไปดีไปเล่นได้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่าง description นะครับอย่าลืมไปกดติดตามนะ
นี่ผมทำสี่วาวแล้วนะเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าลงคลิปนี้ไปจะมีคนดูเท่าไหร่แล้วบอกเลยว่าคลิปนี้ลงยาวมากนึกถึงเพลงนี้เลยไอ้หนุ่มทรงเชงไอ้หนุ่มทรงเชงมันเซ็งจนท้อรักไอ้บ้าเอ้ยแล้วผมแม่งขับทรงเชงด้วยไงว้าวุ่นเลยทีนี้แล้วรู้ไหมว่าทำไมผมต้องขับรถตลอดเวลาไม่ว่าจะไปล้วงคนอื่นก็ตามเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเหตุผลที่ผมขับรถก็คือผมขับเขาออกจากใจไม่ได้แต่ถ้าเอาจริงๆการขับรถในเกมนี่บอกตามตรงมันได้ feel เหมือนแบบประมาณว่าเคลื่อนที่เร็วอะทั้งที่จริงๆแล้วแม่งไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยประมาณว่าแบบเอา feel อะเอา feel ผมอยู่ไม่ไหวยังไงก็ออกไม่ไล่ก็ออกไม่ต้องมาบอกหรอกเจ้านะเอ้ยสวย เอาดีเมื่อกี้ผมร้องเพลงทำไมวะ ผมอยู่ในยุคที่ผมอยู่ rank Commander แล้วผมต้องโซโล่ให้ขึ้น Con โดยที่เจอทีมแบบ very good so much จุบๆอะบอกเลยมันโคตรยาก เอาดีผมว่า ROV มันก็เล่นสนุกเว้ยถ้าเราแบบไม่ซีเรียสแล้วก็ไม่แบบคิดมากเรื่อง rank อะเอาจริงๆนะ
สิ่งที่ยากที่สุดในเกมนี้ไม่ใช่แบบได้ชัยชนะหรือได้ดาวนะแต่คือได้ใจเธอต่างหาก
เกิดมามีปมเธอย้อนมาผมบ่ใหญ่คือเขาผมไม่ชอบเพลงเมื่อกี้แบบเอออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ชอบไม่รู้ว่าคนดูจะดูมาถึงตรงนี้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้แปลว่าทุกคนเนี่ยน่ารักแบบ very good so much จุ๊บๆเลยนะก็ไม่รู้สิก็แบบผมก็อยากให้ทุกคนแบบกด subscribe หรือว่ากด follower อะไรเงี้ยกดแบบกดให้กันหน่อยคือแบบผมก็อยากดังบ้างอะไรเงี้ยเอาดีทุกคนยังไม่กดติดตามให้ผมอีกกดติดตามได้แล้วมั้งผมร้องเพลงให้ฟังหลายเพลงแล้วนะเอาเว้ยผมบอกเลยผมชอบเพลงนี้เราฟัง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  ให้ใช้มันไปกับเธอ อยากพากผู้เยาว์พากผู้เยาว์พากทำไมกูไม่รู้ร้องทำไมแล้วเนี่ยผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนดูแม่งจะดูมาถึงแบบช่วงสองนาทีนี้หรือเปล่าเออแบบเอาจริงๆนะผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้จะมีคนดูไหมเนี่ยถึงแบบตอนนี้เลยถ้าใครดูถึงสองนาทีนี้ทุกคนบอกผมทีว่าทุกคนดูถึง คือเกมนี้แม่ง easy จนแบบจนจนผมสามารถติดเล่นได้ทุกคนคิดดูใครเป็นสายเกมอะใครเป็นสายเกมอะมึงมาเติมดิลงมาเติมดิใครเป็นสายเกมอะลงมาเติมดิ เมื่อกี้มันเป็นเอ่อเพลงของผมเองเลยแบบเพลง original ของผมเองนะครับที่ผมสั่งทำขึ้นมานะถ้าใครอยากฟังก็กดไปที่แผ่นเสียงนะครับผมก็ไม่รู้หลังจากลงคลิปนี้วิดีโอคลิปนี้แบบมันจะ feed หรือเปล่าก็เอาเป็นว่าถ้าใครดูถึงตรงนี้ผมจะแบบ very good มากผมผมรู้สึกดีมากเลยนะถ้าแบบแต่แบบคนดูถึงดูถึงตรงนี้จริงๆ
เพจริปเปอร์และเพจริปเปอร์ขาย ไอดี Rov นะครับผมเป็นเพจซื้อขาย ไอดี Rov นะครับผมเปิดผ่อนหนึ่งร้อยบาทรับไอดีไปเล่นได้เลยนะครับไม่ว่าจะแพงแค่ไหนไม่ว่าจะ rare เท่าไหร่เพจผมเองนะครับไม่มีโกงแน่นอนนะครับผมก็ลิงก์อยู่ด้านล่าง description อย่าลืมไปกดติดตามนะ